สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไป ไปไหว้พระนะครับ ที่เขาบอกว่าพระเจ็ดร้อยปีของวัดมเหยงนะครับที่อยุธยา จริงๆวัดมเหยงนี้จะอยู่นอกเกาะของอยุธยานะครับ ไม่ เราก็จะพาไปดูนะฮะที่อยุธยา ในฤดูนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับที่วัดมเหยง ไปเลยครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาอีกวัดหนึ่งก็คือวัดมเหยงนะครับ วัดที่ผมกำลังเดินเข้าไปอยู่นี้เป็นเป็นโบราณสถานของวัดมเหยงนะครับ เราก็จะพาไปไหว้พระ ที่มีอายุเก่าแก่ถึงเจ็ดร้อยปีนะครับอย่างที่ คนเขาได้บอกมาที่ประวัติศาสตร์ที่นี่นะว่าที่ที่ที่ประวัติศาสตร์ของวัดนะครับเขาบอกมาว่าพระองค์นี้มีอายุยาวถึงเจ็ดร้อยปีนะครับ และมี หลายหลายวัดนะฮะที่เป็นพระนอนหรือไม่ก็พระพุทธรูปต่างๆนานาเนี่ยหกร้อยปีก็มีเยอะแยะฮะแต่วันนี้ผมจะพามาไหว้พระที่มเหยง วัดมเหยงนะฮะเป็นพระที่ มีอายุเก่าแก่ถึงเจ็ดร้อยปีครับ ไปกันเลยครับ ก็นี่เป็นบริเวณทางเข้านะฮะเป็นกำแพงยาว ทางเข้ามานะครับ รู้สึกได้ถึงความ วินเทจมาก โบราณมากๆนะครับของโบราณสถานเก่าๆนะครับ นี่คือประตูทางเข้าของวัดมเหยงนะครับ เข้ามาก็จะเห็นวิหารเก่าๆนะครับวิหารร้างของวัดมเหยงนะครับที่อยู่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าเรา และที่สำคัญที่มีผ้าคลุมเหลืองๆที่เห็นอยู่หน่อยนะฮะ นั่นแหละครับคือเป็น พระพุทธรูปเจ็ดร้อยปี ไปกันเลยครับ อย่างเช่นเคยนะครับอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่แรกๆคลิปทุกคลิปนะฮะว่า ถ้าคนนอกพื้นที่ จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ นะครับแต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นของเก่าๆ ซ้ำซากจำเจสำหรับเขานะครับ นี่คือพื้นที่ของวัดมเหยงนะครับเป็นโบราณสถาน นะครับ โอเคครับนี่คือเดินแบบสดๆเลยนะครับคุยกันไปสดๆเลยนะครับ อ่าขึ้นครับ นี่คือบริเวณที่เราเดินมาเมื่อกี้ฮะ ครับ อ่านี่คือทางเข้ามา ทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ ที่เห็นป้ายเล็กๆนะฮะเป็นวัดมเหยงที่เป็นวัดปัจจุบันนี้นะครับ ทางโน้นก็กำลังมีการก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้างใหม่ๆอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ที่เห็นอยู่ฝั่งโน้นจะเป็น เป็นวัดช้างนะฮะเป็นวัดช้างที่มีตำนาน ที่รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะมีความเกี่ยวพันกับช้างเยอะแยะมากมายฝั่งโน้นนะฮะเพราะว่ามี มีเศียรช้างที่เป็นรูปปั้นได้หักพังลงมาแล้วก็กองอยู่ที่ที่เจดีย์โบสถ์ที่เห็นเป็นรูปพระพุทธรูปเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอเคครับก็ขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ ไปไหว้พระ ที่มีความเก่าแก่ถึงเจ็ดร้อยปีกันเลยครับ ครับ นี่ฮะ ว้าว ต้องบอกว่า กว้างมาก นะฮะ ก็โบราณสถานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จริงๆแล้วก็มีไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เสาหินที่เราเห็นนี่ฮะเสาด้วยสร้างด้วยอิฐนี่ฮะที่เราเห็นนะครับ ผมก็เคยได้ยินจากปากคำโบราณของ คนที่นี่นะฮะหลายคนเขาก็บอกว่าที่นี่เป็นศาสน โบราณสถานที่ มีความเก่าแก่แล้วก็ มีความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านจิตใจของคนอยุธยานะครับ ไม่ว่าคนอยุธยาอย่างเดียวนะครับ คนทั่วประเทศไทยเรานี่แหละครับ แต่ที่สำคัญนะครับมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาได้บอกว่า อยุธยานี้เป็น เป็นเมืองกองอิฐเลยก็ว่าได้ เป็นเมืองที่กองอิฐมหาศาลมากๆนะฮะแต่สำหรับผม เป็นอิฐที่มีคุณค่าทางจิตใจ ของคนประเทศไทย ทั้งนั้นนะฮะ ก็ในแต่ละวันจะมีผู้คนเข้ามากราบไหว้นะครับ ยิ่งเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเสาร์อาทิตย์นะฮะคนจะเยอะแยะมากมายเลยฮะ ที่จอดรถนี่ก็จะ ต้องบอกว่าไม่ว่างเลยก็ว่าได้ เนี่ยฮะนี่คือบริเวณรอบๆของวิหารนะครับของวัดมเหยง ที่เป็น อนุสรณ์สถาน เก่าๆนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนท้องที่ สิ่งที่เราเล่าเรียนตั้งแต่อยู่ประถมเราได้มาเจอในยุคที่เราโตขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นว่า มันแตกต่างจากยุคที่เราเรียนมานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อหินทรายนะครับที่มีอายุเก่าแก่ถึงเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับ ก็สภาพคงเหลือเท่าที่เห็นนี่แหละครับ เราไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ก็หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเราก็จะเดินทะลุออกข้างหลังไปเลยนะครับ ว่าประตูข้างหลังจะไปเจออะไรบ้างนะครับรู้สึกว่าจะมี เราก็จะไปเจอเจดีย์ที่มี สิงห์ล้อมนะครับ เจดีย์สิงห์ล้อมที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นก็เหมือนกับคล้ายๆกับเจดีย์หลายๆวัดที่ปรากฏในเมืองอยุธยาเรานะครับ ผมว่าก็เหมือนกับเจดีย์ที่วัด ธรรมิกราชนะครับที่มีลักษณะ คล้ายๆกันนะครับ เจดีย์ก็จะมีสิ่งล้อมแต่ที่เจดีย์วัดธรรมิกราชนั่นจะเป็นเจดีย์ทรงกลมนะครับทรงแปดเหลี่ยมแต่ที่นี่รู้สึกว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมฐานใหญ่มากเลยนะครับ ก็ในเมืองเก่าอยุธยาเราก็จะมี ที่ที่เราเป็นเอกลักษณ์นะฮะที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเก่าก็คือหินทรงรูปเสมานะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าเรานี่นะฮะ จะเห็นได้หลายวัดนะครับ อย่างเช่นวัดศรีสันเพชรก็มีนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะ ทรงเสมาก็มาจากนี่แหละฮะที่เราได้เห็นตามตามภาพของ พระเครื่องต่างๆนานาที่เป็นรูปหินทรงเสมา นี่ฮะ ก็เหมือนกับลักษณะที่เป็นพระทรงเสมาเหมือนกันครับ ก็เราก็เดินขึ้นมาบนเจดีย์ ที่มีสิ่งล้อมนะครับที่เป็นลูกสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ อ่านี่ก็มีขึ้นมาก็เราก็จะเจอปลายเจดีย์ฮะที่หักโค่นอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับปลายเจดีย์ ที่หักโค่นลงมานะครับ ที่โดนทำลาย นะครับ และส่วนด้านบนก็จะเป็น ยอดที่มันหักลงมานะฮะ นี่ครับปลายเจดีย์ที่หักลงมานะครับ เจดีย์ใหญ่มากนะครับ ต้องต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่เราเห็น ที่เรามองดูไกลๆนั่นเป็นรูปสิงห์นะครับแต่พอดูใกล้ๆแล้วไม่ใช่นะฮะเป็นเหมือนรูปเป็นรูปช้างเลยฮะ เป็นช้างนะครับสังเกตดูได้ครับ มีหัวเหมือนช้างทุกอย่างนะครับ แต่มีลายเหมือนสิงห์นะฮะเราก็เลยมองว่าเป็นสิงห์ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นช้างครับ นะฮะเราก็ได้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 เห็นประติมากรรมที่วิธีการสร้างง่ายๆของเขาก็คือแค่ตั้งอิฐบล็อกขึ้นมานะฮะเป็นโครงสร้างแล้วก็มาปั้นด้วยมือ นะครับ ก็มาวางแบบนี้ นะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะประติมากรรมยุคเก่าแต่ทำให้เราได้อึ้งนะฮะ ต้องขอโทษอีกทีนะฮะ ไม่ใช่สิงห์นะครับเป็นช้าง นะฮะดูครับ แต่สังเกตว่างวงหายหมดนะฮะ ด้วยกาลเวลานะครับแล้วก็ ถูกทำลายไปด้วย ก็โอเคครับสำหรับทริปนี้นะครับก็มาเที่ยวสั้นๆกับวัด มเหยงนะครับที่เป็นโบราณสถานนะครับ ส่วนวัดจริงๆของวัดมเหยงที่เป็นยุคใหม่ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งทิศตะวันออกนะครับแต่วันนี้เราจะมา ดู วัดที่เป็นโบราณสถานนะครับ เก่าๆผมว่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกันนะครับเพราะเราไม่เคยเห็น แบบนี้นะฮะ ผมว่าเพื่อนๆทุกคนถ้าเห็นก็ ถ้าอยากมาก็มากันได้นะครับ เดินเดินตากแดดฮะ ร้อน สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะไปที่ไหนก็รอดูรอชมกันนะครับ สวัสดีครับ